มีหลายคนมาปรึกษาโค้ชชะเอมนะ โค้ชขาอยากทำออนไลน์ อยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเป็นคนมีชื่อเสียงเพื่อที่จะได้สร้าง ความฝันที่ตัวเองอยากทำ เออ ทีนี้นะคะเขาก็บอกว่าแต่ เป็นคนที่พูดไม่เก่ง แล้วก็เป็นคนที่กลัวในการออกกล้อง โค้ชชะเอมจะเล่าความจริงให้คุณฟังค่ะ ให้คุณจำไว้เลยว่าพรสวรรค์สำหรับทุกคนมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จคือความพยายาม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอมเองเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่พูดเก่ง ตั้งแต่ไหนแต่ไร เป็นคนที่ขี้อาย เป็นคนที่ไม่ใช่ leader เป็นคนที่อยู่หลังห้อง เป็นคนที่ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น แต่เวลาที่เราอยากทำ เราอยากเป็น เราอยากมีอ่ะ ด้วย passion ที่มันมากพออะค่ะ มันทำให้เราลงมือทำ ไม่ต้องสงสัยในการลงมือทำ เวลาที่คุณทำไปเรื่อยๆ สิ่งที่คุณได้นะ คือคุณจะเก่งขึ้น คุณจะพูดจาฉะฉานขึ้น คุณจะมีระเบียบในการจัดคำพูดในสมองของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ความพยายามที่จะทำให้สำเร็จอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะคะ มันไม่เกี่ยวว่า เอ้ย ไม่มีพรสวรรค์ในด้านนี้ มันอยู่ที่การพยายามทำล้วนๆค่ะ โค้ชชะเอมเป็นกำลังใจให้นะคะ